สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ All New Isuzu คันนี้นะครับได้หลังจากที่ทำการอัปเกรดนะครับแอมขับซับรุ่นใหญ่ของ Rockford นะครับรุ่น ที หนึ่งพัน Class bd นะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบที่จะหานะครับซับวูเฟอร์ที่เหมาะสมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับมาครับ มาฟังซับโหดๆกันครับ
ก็เฮาแค่คนคุย
โอ้โห ลั่นๆเลยครับเพื่อนๆครับ
เดียวก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยใหม่ เธอใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย
มาอีกเรียกมา นี่แหละครับ หนึ่งพัน วัตต์ Class bd ครับ ให้กำลังขับสูงและมีความนุ่ม soft ครับ โอเคนะครับผมสนใจก็เข้ามาทดลองฟังกันได้ครับ
บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้านคนเห็นถ้าคือเป็นจั่งซี้
วันนี้ต้องลาแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ